นะคะขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับนะคะเจ้าแม่ ราษฎรมูเตลู ฟ้าพรหมศรค่ะ
อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ เต้นมากก็จะเปลือยไปกับขบวนเขาแล้ว แป๊บนึงนะคะเหนื่อย มากไปกว่านั้นหนักหัวด้วย จริงๆเรื่องที่จะพูดวันนี้มันเป็นทรมาสำหรับฟ้ามากๆ สิ่งที่ฟ้าแสดงไปเมื่อกี้ จริงๆมันก็มาจากชื่อราษฎรมูเตลู คำว่ามูเตลูจริงๆมันเป็นภาษามาลายู มันมาจากคำว่าอินมูเตลู ซึ่งแปลว่าไสยศาสตร์เวทคาถาและมนต์ดำปัจจุบันคำว่าอินมูเตลูถูกเอามาขมวดคำ จนเหลือคำว่ามูเตลู แปลว่าการใช้ความเชื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ความงมงาย และมีคนบอกว่าเนี่ยเห็นไหมเนี่ยสุดท้ายพวกราษฎรมูเตลูก็งมงายทีพวกมึงงมงายกันมา200กว่าปีว่าคนเป็นเทวดามึงยังงมงายอยู่ต่อไปได้เลย แล้วทำไมกูจะงมงายบ้างไม่ได้ ในเมื่อพวกมึงยังงมงายว่าคนธรรมดาอย่างมึงยังเป็นเทวดาได้เลยเพอเจอ แต่ชุดที่แต่งมาในวันนี้ ฟ้าแต่งเป็นนางสีดา ในรามายณะ หรือ รามเกียรติ์ เราจะสังเกตว่าพระรามาธิบดีเนี่ย เป็นคนเก่งคนเลิศคนประเสริฐศรี เป็นสามีที่ดี เป็นลูกที่ดี เป็นพ่อที่ดี เป็นกษัตริย์ที่ดี เป็นทุกอย่างที่ดีหมด แต่เป็นคนที่ดีไม่ได้ เอาแล้วทำไมรามเป็นคนที่ดีไม่ได้ รามเป็นกษัตริย์ที่ไม่มีความทรงธรรม เพราะรามเป็นคนหูเบาจึงสั่งไล่นางสีดาออกจากวัง เป็นกษัตริย์ที่บัดซบพระรามนี่เป็นกษัตริย์ที่แย่มากพออยากได้เมียใหม่อ๋อมีเมียคนเดียวลืมไปเดี๋ยวไปซ้ำ ก็ไล่เมียออกจากวังครั้นจะออกเมียออกจากวังยังให้น้องชายพระลักษณ์ตามไปฆ่าอีกเป็นผู้ชายที่เหี้ย ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าพงพระรามทำไมมันถึงเป็นคนดีนักเพราะรามาธิบดีแปลว่ารามผู้เป็นใหญ่จึงเป็นรามที่เหี้ย รามโปรปากันดาให้เราเชื่อกันเหลือเกินว่ารามเป็นคนดี แต่ปัจจุบันก็มีการตั้งสมมติฐานและมีข้อสงสัยว่าแท้จริงแล้วรามเป็นคนดีจริงหรือเปล่า อันนั้นเป็นเรื่องของวรรณคดีนะคะ มันก็สะท้อนกลับมาในยุคปัจจุบันและสังคมในยุคปัจจุบันเช่นกัน ว่าแท้จริงแล้ว การที่เราตั้งคำถามกับสังคม เป็นเรื่องที่ถูกหรือเรื่องที่ผิด ฟ้า ไม่เข้าใจกับปัญหาของสังคมในยุคปัจจุบัน เขาสอนว่าการจะเป็นเด็กที่ดีต้องรู้จักตั้งคำถามเมื่อตั้งคำถามเหตุใดจึงต้องมีข้อหายัดมาติดตัว เมื่อตั้งคำถามแล้วทำไมจึงต้องมีข้อหาแล้วทำไมข้อหามันถึงต้องพิษโทษสถานเดียวร้ายแรงหนักหน่วงและโหดร้ายถึงเพียงนี้ มันเหมาะมันควรแล้วจริงๆหรือกับการมีโทษพิษสถานเดียวอันโหดร้ายเช่นนี้กับมาตรา112ทุกท่านรู้หรือไม่ว่า เมื่อคุณก้าวเท้าเมื่อรับโทษผิดแล้วคุณก้าวเท้าเข้าเรือนจำขึ้นเข้าไปงั้นแปลว่าสิทธิและเสรีภาพใดๆก็ตามที่มันเป็นของท่าน ที่ท่านได้รับมันมามันจะไม่บังเกิดขึ้นจริง พี่น้องที่เป็นศาสนาซิก ก็ต้องโดนก้อนผมแม้กระทั่งว่าศาสนาซิกการรักษาผมนั่นถือเป็นสิ่งสูงสุดของชีวิตที่องค์คุรุนานักประทานมาให้แต่ก็ต้องโดนตัดผมเช่นกัน การที่ก้าวเท้าเข้าไปในเรือนจำเราจะได้กินอาหารที่เหี้ยๆเดี๋ยวก็จะหาว่าดิฉันใส่ร้ายใส่ใคร กรมราชทัณฑ์เกินไป คราวนี้เรามาแวะแป๊บหนึ่งแวะเป็นหลักภาษาไทยคำว่าราชทัณฑ์เป็นคำสองคำสมาสกัน คำแรกคือคำว่าราชาที่แปลว่าพระราชาคำที่สองทันทะแปลว่าการลงโทษเมื่อราชาบวกทันทะชนกันเป็นสมาสกันจึงได้คำว่าราชทัณฑ์ซึ่งแปลว่าการลงทัณฑ์ของพระราชา พระราชาลงทัณฑ์อย่างโหดร้ายทารุณและโหดเหี้ยมอย่างยิ่ง แต่ทำงานผ่าน3อย่างบริหารตุลาการรัฐสภาสรุปคนอื่นพระองค์ลอยตัว3อันนี้รับเต็มๆ ฟ้าอยู่ในเรือนจำไม่ว่าคุณจะเป็นเพศอะไรก็ตามคุณจะคงสถานะทางเพศแบบใดก็ตามคุณก็ต้องตัดผม คุณจะเป็นกระเทยคุณจะเป็น LGBTQ หรือคุณจะเป็นส้นตีนอะไรก็ตามที่คุณต้องการไว้ผมยาวสิ่งสำคัญในชีวิตของคุณคือคุณต้องโดนตัดผม คุณต้องนอนรวมกันในห้องหนึ่งห้องความกว้าง5 เมตรยาว10 เมตร ที่ต้องแบ่ง2 เมตรเอาไว้ทำห้องน้ำและก็นอนรวมกันกับคนอีก50 คนที่แออัดยัดเยียดไม่แปลกใจเลยทำไมกูเป็นโควิด ตำรวจแถลงการบอกมาว่ากรมราชทัณฑ์สะอาดปลอดภัยป้องกันดีแน่นอนแต่กูเป็นโควิด ข้างนอกกูใช้ชีวิตโลดโผนโจรทะยานยิ่งกว่าหนุมานชาญสมรเสียอีกแต่เสือกไม่เป็นแต่มาเป็นในเรือนจำเลิศ ความเก๋ของมันไม่อยู่แค่นั้น เราลำบากกันมากในเรือนจำต่อให้ผู้หญิงก็ตามอันมันเกิดมามันจะไม่มีหีก็ไม่ได้ดันมันเกิดมาต้องมีหี พอมีหีหีก็ต้องเสือกมีประจำเดือนอีกเพราะถ้าไม่มีประจำเดือนก็มีลูกไม่ได้พอมีลูกไม่ได้ตามหลักศาสนาบางศาสนาก็บอกว่ามันเป็นถือว่าเป็นกาลกินีก็หีก็หีกูก็มาวุ่นวาย ฉะนั้นพอมันมีหีเสร็จปั๊บสิ่งที่มันมีก็คือมันต้องมีประจำเดือนพอมันมีประจำเดือนเสร็จมาในเรือนจำบอกว่าต่อให้เลือดหีไหลแทบเป็นแทบตายคุณก็ได้ผ้าอนามัยผืนเดียว มันไม่แปลกไม่ต้องแปลกใจนะคะว่าทำไมฟ้าออกมาหรือไม่ออกมาหรือใครหลายๆคนออกมาต้องหาของไปบริจาคให้เรือนจำเพราะฟ้าก็เคยได้ใช้ ซันไลสระผมและเอาแฟบมาอาบน้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นี่คือความอัปยศที่สุดในชีวิตตั้งแต่เกิดมาจวบจนปัจจุบันตอนเกิดมาร้อยวันพันปีไม่เคยมีครั้งไหนในชีวิตต้องเอาซันไลมาสระผมแล้วก็เอาแฟบมาอาบน้ำเลยแม้แต่ครั้งเดียว ไม่เคยบอกใครที่ไหนแต่วันนี้ขอมาบอกที่นี่ให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รู้ว่าแม้กระทั่งเขาอยู่ในเรือนจำเขาทำผิดกฎหมายกฎบ้านกฎเมืองแต่มันไม่ได้แปลว่าความเป็นคนของเขามันจะต้องขาดไป ความเป็นคนมันยังมีเท่าเดิมอยู่ ความเป็นคนมันไม่ได้ห่างจากเราไปไหน เพราะเราเกิดมาเราก็เป็นคนไม่ใช่เหี้ยเหมือนคนในสภา มันต้องเข้าใจกันตามนี้ ในเมื่อมันไม่ได้เหี้ยเหมือนในสภาฉะนั้นก็อย่ามาทำให้พวกดิฉันโดนริดรอนสิทธิมากยิ่งไปกว่านั้น ความโหดร้ายที่สุด ที่ดิฉันไม่อยากพูดถึงเลย เพราะมันเป็นเรื่องกระเทือนจิตใจดิฉันอย่างมาก
เป็นพี่น้องกัน นับถือกัน
ขอนาทีหนึ่ง แป๊บหนึ่ง
หลายนาทีก็ได้ สวยตามฟ้า
เดี๋ยวเบรกกันสักแป๊บหนึ่งให้
นะคะ ให้พี่ฟ้าได้
พักผ่อนหายใจ
พักสักครู่หนึ่งนะคะเพราะว่า จริงๆอยากให้ทุกคนนะคะให้ความสำคัญกับเรื่องนี้เนาะเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่มีความกระทบกระเทือนทางจิตใจนะคะเพราะฉะนั้น จำเป็นที่จะต้องให้เวลากับเขานะคะหรือว่าถ้าสมมติว่าพี่ฟ้าไม่ไหวนะคะก็ขอให้พักนะคะ แล้วก็อยากให้พี่น้องทุกคนนะคะเขาเคารพใน สิ่งที่เกิดขึ้นกับเพื่อนๆเราด้วยนะคะ
โอเคค่ะก็ ทุกคนอยู่ในความสงบก่อนนะคะเพราะว่ากิจกรรมของเรายังไม่จบนะคะตอนนี้ก็เดี๋ยวจะมีกิจกรรมต่อไปอีกหลายกิจกรรมเลยมีทั้งดนตรีการแสดงด้วย
ค่ะก็โอเคค่ะตอนนี้พี่
พร้อมแล้วเนาะ
ขอเสียงให้ขอให้ทุกคนนะคะส่งเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับฟ้าพรหมศรนะคะ อีกครั้งนะคะ นักสู้ของเรานะคะ
คือการที่ คุณจับใครสักคนเข้าเรือนจำ โดยที่เขาออกมาเรียกร้องคุณมัน พวกหนูผิดร้ายแรงขนาดนั้นเลยเหรอ ฟ้าเชื่อว่าหลายๆคนก็คงคำถามเหมือนฟ้า ทุกคนมีค่าใช้จ่ายมากมายขนาดนั้นเลยเหรอทำไมเราการที่ออกมาพูดเลยสักอย่างในประเทศมันมีค่าใช้จ่ายเยอะแยะเบอร์นั้นกันเลยเหรอ มันเราต้องเจ็บปวดกับชีวิตกันขนาดนั้นเลยใช่ไหม ไม้โทรหาฟ้าว่ามึงไปกินข้าวกันไม้ติดคุกหลังจากได้รับอิสรภาพแค่8 วัน ฟ้าอยู่ข้างนอกในปัจจุบันทั้งที่ไม่รู้ว่าตัวเองจะต้องกลับเข้าไปเมื่อไหร่ กวิน หรือผลิตชีวรักษ์ปัจจุบันมีอาการเจ็บป่วยแม้กระทั่งอยู่ในเรือนจำการรักษาพยาบาลสิทธิที่มันจะเข้าถึงมันก็ไม่มี อานนท์พี่อานนท์เป็นคนที่น่ารักมากซะด้วยซ้ำถ้าคุณได้ใกล้ชิดเขาหรือถ้าคุณได้มองเขาอีกมุมหนึ่งจากบริบทที่เขาไม่ใช่ทนาย ไม่ใช่แกนนำ ไม่ใช่คนที่อยู่ในวงการการเมืองเขาเป็นบุคคลที่มีความน่ารักมากๆซะด้วยซ้ำนั่นคือความเป็นอานนท์นำพา จตุพัฒน์หรือไผ่ดาวดิน เป็นคนที่มีความ alert มากๆสนุกสนานรื่นเริงกับชีวิต
เดี๋ยว
โอเคพี่น้องประชาชนที่รักนะคะ ขอให้อยู่ในความสงบนะคะตอนนี้เดี๋ยวเราจะยุติกิจกรรม ของเรานะคะขบวนกีของเราในวันนี้แต่เพียงเท่านี้นะคะขอให้ทุกคนนะคะ กลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะคะ
เดี๋ยวจะมีทีมความปลอดภัยนะคะพากลับบ้านไปทางแยกคอกวัวนะคะขอให้ทุกคนเดินทางกลับบ้านโดยปลอดภัยนะคะ
ค่ะวันนี้นะคะขอบคุณทุกท่านที่มาร่วมกับกิจกรรมของขบวนกีเปลือยของเราในวันนี้นะคะ เอาไว้เดี๋ยวเรามีโอกาสหน้าเดี๋ยวเราจะมาร่วมกันใหม่นะคะวันนี้ขอให้ทุกท่านกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะคะเดี๋ยวทีมรักษาความปลอดภัยจะช่วยดูแลพวกเรานะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นนะคะคือรัฐนะคะพยายามที่จะขัดขวางการจัดกิจกรรมของเรานะคะรวมถึงอาจจะมีการใช้กำลังนะคะกับพวกเราดังนั้นนะคะขอให้ทุกคนนะคะกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะคะวันนี้ขอให้เร่งกลับบ้านก่อนกิจกรรมของเราจะยุติในวันนี้แต่เพียงเท่านี้นะคะ
ค่ะ
ขอบคุณทุกคนที่มาร่วมกับเราในวันนี้นะคะ
ตอนนี้ยังกลับไปทางแยกคอกวัวได้อยู่เนาะก็คือยังปลอดภัยอยู่นะคะทางฝั่งคอกวัวนะคะก็ขอให้เดินทางกลับเลยนะคะนี่คือความรุนแรงจากรัฐนะคะจากเจ้าหน้าที่รัฐนะคะที่ใช้กำลังกับประชาชนนะคะทั้งที่วันนี้เราจัดกิจกรรมโดย
สงบสันตินะคะ
สงบสันติและเป็นกิจกรรมสร้างสรรค์นะคะ และ น้องๆเยาวชนที่อยู่ตรงนั้นนะคะก็ เกิดเหตุการณ์วันนี้นะคะก็เกิดจากการสร้างสถานการณ์ของเจ้าหน้าที่รัฐนะคะ
นะคะดังนั้นนะคะพี่น้องประชาชนทุกคนนะคะอย่าตกเป็นเครื่องมือของรัฐนะคะในวันนี้รัฐพยายามสร้างสถานการณ์เพื่อให้เกิดความรุนแรงนะคะดังนั้นเราจะขอยุติกิจกรรมแต่เพียงเท่านี้ขอให้กลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะคะ
ค่ะเพื่อความปลอดภัยนะคะตอนนี้สามารถกลับได้ทางแยกคอกวัวนะคะขอให้เดินทางกลับเลยนะคะเป็นห่วงทุกๆคนนะคะแล้วก็ขอขอบคุณมากๆที่วันนี้มาร่วมกิจกรรมของเรานะคะ
นะคะดังนั้นนะคะ เราขอยุติกิจกรรมแต่เพียงเท่านี้ขอโทษสูงสามัญชนที่มารอด้วยวันนี้นะคะ ขอโทษทุกคนด้วยนะคะ ค่ะวันนี้นะคะ ยุติกิจกรรมแต่เพียงเท่านี้กลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นคือความรุนแรงจากรัฐนะคะ เชิญค่ะทุกคนกลับบ้านนะคะ ขอบคุณค่ะ